ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรีเท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชน
แถลงการเครือข่ายชาวพุทธทุกจังหวัด ตามที่รัฐบาลทหารคสช.ได้นำมาตรา 44 ซึ่งบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2557 มาใช้ในบังคับควบคุม คุกคาม และกดดัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กำลังมีพฤติการการกระทำเข้าข่ายมุ่งยึดครองวัดพระธรรมกาย อันปรากฏชัดแจ้ง กันโดยทั่วไปแล้วนั้น ทั้งนี้การสั่งการและการกระทำของรัฐบาลคสช.ต่อวัดพระธรรมกาย โดยการบังคับใช้มาตรา 44 อย่างไร้ความถูกต้องชอบธรรมดังกล่าว เครือข่ายชาวพุทธทุกจังหวัดของประเทศไทย ได้ตระหนักถึงภัยที่เกิดขึ้นกับวัดพระธรรมกายและพระพุทธศาสนา ตลอดจนไม่สามารถอดทนต่อพฤติการ ต่อการย่ำยีพระพุทธศาสนา จึงขอประณามการกระทำของรัฐบาลคสช.ที่ใช้อำนาจเกินขอบเขตความถูกต้องดีงาม ลุแก่อำนาจ อันมีแนวโน้มนำไปสู่ความล่มสลายของสังคมไทยและพระพุทธศาสนา อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชนไทยทั้งชาติ จึงขอให้ ข้อ 1 รัฐบาลทหารคสช.ยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา 44 ต่อวัดพระธรรมกายโดยทันที อย่างปราศจากเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ข้อ 2 อำนาจตามมาตรา 44 ถือว่าเป็นอำนาจที่ได้มาโดยมิชอบ เพราะมาจากการกระทำการทำรัฐประหารปล้นอำนาจประชาชน จึงไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนและชาวพุทธทุกคน ดังนั้น หากการนำมาตรา 44 มาทำลายสถาบันพระพุทธศาสนาและคุกคามพระสงฆ์ตลอดจนผู้ปฏิบัติธรรม จึงเข้าข่ายการนำมาตรา 44 ไปบังคับใช้ในทางที่ผิดอย่างร้ายแรง และถือว่าละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในการนับถือศาสนาของประชาชน อีกทั้งก่อให้เกิดความเสียหายต่อมวลมนุษยชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าข่ายต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน เครือข่ายชาวพุทธทุกจังหวัด ในฐานะประชาชนไทย จึงไม่สามารถยอมรับได้ต่อการใช้อำนาจตามมาตรา 44 ดังกล่าว ข้อ 3 หากเครือข่ายชาวพุทธทุกจังหวัด ยังเห็นว่ารัฐบาลทหารคสช.ยังใช้อำนาจตามมาตรา 44 ต่อการคุกคามเพื่อหวังยึดครองวัดพระธรรมกายอย่างบ้าคลั่งและไร้เหตุผลอันชอบธรรม อันจะนำไปสู่การสร้างความเสื่อมเสีย ความเสียหายต่อพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกา ลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการทำมาหากินเดินทางสัญจรไปมาบริเวณเส้นทางโดยรอบวัดพระธรรมกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนป่วยและเด็กนักเรียนที่ต้องเดินทางไปศึกษาเล่าเรียน เครือข่ายชาวพุทธจะรวมตัวกัน เข้าไปหนุนเสริมช่วยเหลือวัดพระธรรมกายอย่างมหาศาล ประดุจดังกระแสธารทุกสายไหลหลั่งลงไปที่เดียวกัน อีกทั้งจะมีการเรียกร้องและแสดงออกทั้งในเชิงสัญลักษณ์และอื่นๆในพื้นที่ทุกจังหวัดที่มีชาวพุทธทุกจังหวัดดำรงอาศัยอยู่ ข้อ 4 ทุกมาตรการข้างต้น หากไม่ได้รับการปฏิบัติ หรือสนองตอบจากรัฐบาลทหารคสช.เครือข่ายชาวพุทธทุกจังหวัด มีความจำเป็นต้องยกระดับตามมาตรการที่จำเป็นและเหมาะสมต่อไป เครือข่ายชาวพุทธทุกจังหวัด ประกาศณวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2560 ครับพี่น้องครับสวัสดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องชาวพุทธทุกท่านนะครับ ผมได้อ่านประกาศนี้นะครับก่อนหน้านี้ แล้วก็ วันนี้ได้อ่านเพิ่งจบลงไปเนี่ยนะครับ <coughs> เรียกว่าขนลุกกันเลยทีเดียวนะครับ บ้านเมืองเราวันนี้นะครับมันมาถึงจุดซึ่ง ความชั่วร้ายนะ มันได้ทำให้คนไทยรู้สึกถึง ผลกระทบที่มันเกินที่มนุษย์มนาเกินที่คนไทยเราทั่วไปจะจินตนาการได้นะครับ การกระทำย่ำยีต่อวัดพระธรรมกายนั้นเป็นเรื่องที่อยู่เหนือความคาดหมายจริงๆเกิดมาชีวิตนี้ผมก็ไม่เคยเห็นใครทำกับพระกับเจ้าอย่างนี้ นะครับแล้วก็ทำโดยที่หลักการเหตุผล นะครับความสมเหตุสมผล มันไม่มี เป็นวินาศกาเลวิปริตพุทธิโดยแท้ พี่น้องที่รักครับ เรามีธงชาติที่เราถือว่าเราใช้ร่วมกันด้วยความภูมิใจ มาเกือบจะโดยตลอดในอดีต เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นธงชาติไทย เราเกิดความปลื้มปีติยินดีและภูมิใจในความเป็นชาติไทยความเป็นเอกราชที่เราไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร เราภูมิใจในความเป็นคนไทยซึ่งมีน้ำใจโอบอ้อมอารีต่อกันมองกันเป็นพี่เป็นน้อง มีจิตใจเป็นแบบชาวพุทธเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจมีศีลมีธรรมมีหิริโอตปะ แต่จากการที่ รัฐบาลทหารคสช.ได้เข้ามาสู่อำนาจโดยรับใช้ วาระและความปรารถนาของบุคคลในชนชั้นปกครอง ในระบอบราชาธิปไตยนั้น เราได้เห็นถึงความล่มสลาย ของสถาบันทุกสถาบัน ที่ปรากฏ อยู่ในธงชาติไทยที่เราภูมิใจและเป็นเจ้าของร่วมกัน ธงไตรรงค์สามสี สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และสีน้ำเงินหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ชั่วดีทีห่างอย่างไรนั้น เราก็ถือว่า เป็นองค์ประกอบ ที่ทำให้นะความรู้สึกเป็นชาติมันปรากฏอยู่ ตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อปี 2557 เป็นต้นมา อันเป็นผลต่อเนื่องมาจากการรัฐประหารเมื่อปี 2549 เราได้เห็นความตกต่ำล่มสลายของสังคมไทยในทุกๆด้าน เศรษฐกิจ การเมืองการปกครอง สังคม วัฒนธรรม การศึกษา การต่างประเทศ เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ เป็นต้น สุขภาพอนามัย ทุกอย่างถูกดึงถอยหลังไปทั้งสิ้น เมื่อเรามาดูที่ธงไตรรงค์ของเรานั้น สีแดงหมายถึงชาติ ชาติหมายถึงประชาชน ประชาชนถูกแบ่งแยกออกเป็นฝักเป็นฝ่าย อำนาจของประชาชน อันได้แก่อำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการนั้น เป็นอำนาจโดยชอบของปวงชนทุกคน วันนี้ถูกปล้นไปจัดการโดยรัฐบาลทหารคสช.ทั้งสิ้น นิติบัญญัติ สนช.ตั้งกันขึ้นมาพฤติกรรมเป็นอย่างไรพี่น้องก็ทราบ ออกกฎหมายกันภายในเวลานะครับ วันเดียว3วาระรวด แก้กฎหมาย แก้แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญที่ประชาชนเขาลงมติกันไปแล้วนะครับ นั่นคือนิติบัญญัติ ปล้นอำนาจจากสภาประชาชนใส่ร้ายกล่าวหาเขาว่าเป็นสภาเสียงข้างมากสภาผัวเมียบ้าง แต่พฤติกรรมของตัวเองนั้นเลวร้ายยิ่งกว่าอีเหนาที่ว่าเขาแล้วอีเหนาเป็นเอง อำนาจนิติบัญญัติถูกปล้นไปอำนาจบริหารรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอุปโลกตัวเองขึ้นมาให้อำนาจนายกรัฐมนตรีล้นฟ้าล้นแผ่นดิน ผูกโยงไปกับอำนาจของรัชกาลที่ 9 มาถึงรัชกาลที่ 10 ก็ยังเอามาบังคับใช้กันอีก บริหารประเทศจนทำให้เงินสำรองเงินนะครับเงินสำรองของประเทศร่อยหรอจนแทบจะไม่เหลือ ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา การส่งออกทุกอย่างนะครับด้านเศรษฐกิจตัวเลขดัชนีบ่งชี้ถึงความล่มสลายความตกต่ำอย่างถึงที่สุด เพราะบริหารบ้านเมืองด้วยความไม่ชอบธรรมและด้วยอำนาจบาตรใหญ่ลุแก่อำนาจในทุกๆด้าน อำนาจตุลาการก็ไม่ต้องไปพูดถึงศาลมีสองมาตรฐานให้เห็นชัดเจน ไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์ให้เราพึ่งพาได้เหมือนถ้าเป็นบ้านก็เหมือนบ้านที่เสาหลักคานคือแปรมันขาดมันวิ่นมันผุพังไปหมด นิติบัญญัติบริหารตุลาการเอาไปยึดครองกันหมดด้วยโครงสร้างเครือข่ายอำนาจไล่ตั้งแต่พระราชอำนาจลงมาแล้วกลุ่มคนที่ปฏิบัติการต่างๆก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดมีอาณัติสัญญาณใดๆจากเบื้องบนว่าต้องการให้ทำอะไรก็จะทำกันแบบย่ามใจรวมถึงการยิงหัวพี่น้องประชาชนเสื้อแดงปี 2552 2553 และก็ 2557 คดีความไม่คืบไปถึงไหนแล้วก็กลางกันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ววันนี้ทหารกลางเต็มบ้านเต็มเมืองเข้าไปเป็นบอร์ดองค์กรอิสระเข้าไปเป็นบอร์ดของรัฐวิสาหกิจเข้าไปคุมแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านเข้าไปคุมสถานีตำรวจทั่วประเทศ บ้านเมืองเรามาถึงจุดที่คำว่าชาตินั้นถูกปล้นไปโดยคนส่วนน้อยที่อยู่ในระบอบราชาธิปไตยโดยใช้อำนาจรัฐเผด็จการทหาร นะครับ นั่นคือชาติ แล้ววันนี้ลำพังตัวพี่น้องเราเองในทุกกรณีที่มีการพูดคุยกันก็จะมีความเห็นต่างเพราะถูกปั่นหัวให้ไม่เข้าใจหลักการให้ต้องมาแบ่งแยกกันเองเป็นสองฝักสองฝ่าย นะครับ ชาติเราถึงจุดที่คนไทย คิดจะห้ามหันกัน มองไม่เห็นความเป็นพี่เป็นน้องภราดรภาพซึ่งสมควรจะมีเกิดขึ้นภายใต้ระบอบประชาธิปไตยซึ่งเสรีภาพและความเสมอภาคถูกการันตีด้วยอำนาจรัฐ แต่เนื่องจากเสรีภาพก็ถูกรัฐบาลทหารที่ชั่วช้าสามาน ทำร้าย โดยอ้างความชอบธรรมว่าตัวเองเป็นผู้ที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ความเสมอภาคไม่ต้องพูดถึงเมื่อตุลาการล้มเหลว คนที่อยู่ในอำนาจ นะครับ ใช้อำนาจและกำลังข่มขู่บีบคั้น ความเป็นชาติมันจึงย่อยสลาย นะครับ จึง อยู่ในจุดที่แทบจะเป็นวิกฤตที่ไม่สามารถจะเรียกคืนได้โดยวิถีทางประชาธิปไตยหรือการเลือกตั้งใดๆเพราะวันนี้รัฐธรรมนูญก็ได้เขียนนะครับเป็นการปิดกั้นการเข้าสู่อำนาจและการได้มีโอกาสใช้อำนาจจริงๆโดยประชาชน <coughs> ชาติ ย่ำแย่ขนาดนี้แล้ว ศาสนาจะทิ้งไว้สักอันหนึ่งมันก็ไม่ยอม พฤติการที่เราได้รู้ได้เห็น ว่ามีการรับเงินรับทองจากคนต่างศาสนา รับปากรับคำจะด้วยผลประโยชน์ใดๆก็แล้วแต่แม้กระทั่งการไปกู้เงินจากรัฐอิสลาม เสร็จแล้วนะครับพฤติกรรมที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นการให้ ท้าย นะครับซึ่งจริงๆเราก็ดีใจด้วยกับพี่น้องมุสลิมที่ได้รับการ ปกป้องดูแลในเรื่องของสิทธิเสรีภาพส่งเสริมฐานะที่เป็นคนกลุ่มน้อยเราก็ไม่ใจแคบใจดำขนาดนั้นแต่พฤติการที่ปล่อยให้มีการไปตั้งมัสยิดในจังหวัดซึ่งแต่ดั้งเดิมนั้นไม่ได้มีพี่น้องมุสลิมเขาเข้าไปอยู่การปล่อยให้คนที่มาจากอาเจะนะครับต่างประเทศต่างชาติเข้าไป รุกตั้งถิ่นฐานอยู่ในดินแดนของชาวพุทธ เราไม่ได้ใจแคบตัวผมเองนั้นพี่น้องถ้าฟังให้ดีจะรู้ผมกล้าพูดเพราะผมเชื่อมั่นว่าผมบริสุทธิ์และใจกว้าง การอยู่ร่วมกันมันเป็นไปได้ แต่รัฐบาลชุดนี้ถ้ามองในเชิงศาสนาแล้วตั้งแต่การรัฐประหารปี 49 เป็นต้นมานั้นดูเหมือนว่าจะปล่อยให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นโดยไม่มีการปกป้อง ศาสนาถ้ามันต่างกันความเห็นพื้นฐานต่างกันอยู่ในที่ที่ต่างกันต่อไปถ้าจะปกครองเป็นสหพันธรัฐหรือมีการแยกกันให้สิทธิ์เขาปกครองตนเองมันก็เป็นไปได้แต่นี่ปล่อยให้มีการรุกคืบเข้าไป แล้ววันข้างหน้าถ้าเกิดปัญหาคุณจะรับผิดชอบได้ไหมในเมื่อถ้าเกิดมันกลายเป็นการขัดแย้งกันทางศาสนาขึ้นมาการกันดีกว่าแก้ แต่รัฐบาลนี้ไม่ได้มองเห็นถึงเพศภัยอันตรายเหล่านี้ พรบที่ออกมาทั้งหลายมันจึงเป็นลักษณะเหยียบย่ำพุทธศาสนา นะครับเราดีใจแล้วจริงๆควรจะต้องส่งเสริมศาสนาอื่นๆด้วย พี่น้องมุสลิมนะครับได้รับการส่งเสริมเราเห็นด้วยและดีใจ แต่ว่าจะต้องอยู่ในหลักของการที่ให้ความเป็นธรรมกับทุกศาสนา และพฤติกรรมของการใช้มาตรา 44 มุ่งย้ำทำลาย นะวัดพระธรรมกายซึ่งเป็นองค์กรทางศาสนาพุทธที่เข้มแข็งที่สุด นะครับชั่วดีถี่ห่างในเรื่องคำสอนต่างๆนั้น มันก็ถกเถียงกันได้มีการสังคายนากันได้เป็นประชาธิปไตยเราก็ยังมาถกกันได้ว่าการบริจาคเงินหรือการสอนตามแนว นะ พระธรรมกายนั้นเป็นพุทธจริงหรือไม่จริงอะไรอย่างไรธรรมยุทธ์เป็นพุทธจริงหรือไม่อย่างไรปรุงแต่งกันขึ้นมาที่ว่ากันมาเนี่ยความจริงแล้วสอดคล้องกับพระไตรปิฎกอย่างไรบ้างก็สังคายนากันได้แล้วจริงก็ควรจะเป็นเรื่องของทางพระเจ้าเขาจะทำกันเอง แต่นี่นะครับ ตัวเองศีลห้ายังไม่ครบแต่ริบังอาจจะไปจาบจ้วงนะครับไล่ตั้งแต่กษัตริย์รัชกาลที่10เอง ใครจะไปถวายคืนพระราชอำนาจอย่างไรเนี่ย ถ้าคุณไม่เต็มใจและคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณศีลห้าก็ยังไม่ครบแล้วคุณจะบังอาจไปแต่งตั้ง องค์ประมุขของฝ่ายศาสนจักร นะครับ <coughs> ก็ทำกันมาแล้วประยุทธ์เนี่ยศีลของคุณ5ข้อมันครบเป็นกี่ข้อ นะครับก็ยังบังอาจนะครับก้าวล่วง นะสั่งให้สนช.แก้กฎหมายโดยที่เป็นการถวายคืนพระราชอำนาจ นะครับทั้งหมดที่ทำเนี่ยเป็นทางแห่งความเสื่อมและเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา ทำลายเรื่องของธงไตรรงค์สีขาวนะครับ ปนปี้แล้ววันนี้มันเกินเลยจุดที่ชาวพุทธเขาจะทนได้ก็เลยมีคำประกาศอย่างที่พี่น้องเห็น และส่วนสถาบันพระมหากษัตริย์เองนั้น นะครับการจะอยู่กับสังคมไทยนั้น จริงๆแล้วถ้าคุณอยู่กับประชาชนก็เหมือนกับเรือที่อาศัยอยู่บนน้ำแล้วก็ไม่คิดที่จะทำให้น้ำสกปรกหรือคิดดูดน้ำหรือว่าเผาน้ำให้เหือดแห้งไปนั้นมันอยู่กันได้ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า นะครับถ้าเอาด้านดีใส่กันมีจิตใจโอบอ้อมอารีเสริมให้เกิดความสุขซึ่งกันและกันมันก็อยู่ร่วมกันได้ แต่ด้วยการเมืองการปกครองของไทยซึ่งคนกลุ่มน้อยต้องการจะโหนพระราชอำนาจ นะครับแล้วตัวกษัตริย์เองรัชกาลที่9ก็มีจิตใจที่คับแคบ กลัวประชาชน จนกระทั่งทำตัวเองเป็นศัตรูของประชาชน จากจำนวนน้อยๆ กลายเป็นจำนวนประชาชนจำนวนมหาศาลเกินครึ่ง ที่เข้าใจถึงความเลวร้ายของการคงอยู่ของสถาบันกษัตริย์ นี่มันคือความจริงที่ท่านปฏิเสธไม่ได้การที่พยายามจะยัดเยียดความจงรักภักดีภาพลักษณ์ที่ดีเด่น แม้กระทั่งรัชกาลที่10ขึ้นมาก็พยายามจะชูเหมือนกับจะลืมไปว่ามนุษย์ทั้งโลกนั้นเขาก็มีสติปัญญามีความจำ ได้รู้ได้เห็นว่าความเป็นมาที่มาที่ไปของกษัตริย์รัชกาลที่10ก่อนเป็นกษัตริย์นั้นเป็นอย่างไร ก็คิดจะหลอกลวงคิดจะเอาอำนาจไปถวายคิดจะรวบรวมศูนย์กลางอำนาจต่างๆเพื่อปกป้อง ต่างๆแทนที่จะคิดทำดี วันนี้ถ้าถามว่าสถาบันกษัตริย์อยู่ในจิตใจของคนไทยหวงแหนอยากจะให้คงอยู่ตลอดไปนั้น นะจากคำพูดที่สื่อสาร กันออกมานั้น กับความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น มันไม่ไปด้วยกัน สถาบันกษัตริย์ ง่อนแง่นที่สุดตั้งแต่ เอาเป็นว่าณวันนี้สถาบันกษัตริย์ง่อนแง่นที่สุด สังคมตามทันรู้เท่าทันและไม่เห็นคุณค่าและประโยชน์และกลับได้มองเห็นถึง อันตรายที่เกิดจากพระราชอำนาจทั้งหมด นะครับเวลาของสถาบันกษัตริย์นับถอยหลังแล้ว แล้วถ้าไม่รีบปรับตัวกันอย่างโดยเร็วนั้น แล้วอย่างเรียกว่าเขาเรียกว่า drastically นะครับเอาแบบ radically เลยถอนรากถอนโคนปรับแบบพลิกขั้ว ไม่มีทางจะอยู่รอด เพราะนั้นวันนี้นะครับการล่มของสถาบันกษัตริย์เองก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นผลดีกับประเทศไทยด้วยซ้ำ นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันเคยอยู่คู่กันมานั่นนะครับอยู่ๆหายไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถ้าไม่มีระบบการปกครองไม่มีหลักการไม่มีความมั่นคง นะ ที่สถาปนาร่วมกันเป็นหลักเป็นฐานไม่ต้องมีตัวกลางไม่ต้องมีนะครับศูนย์กลางไม่ต้องมีตัวเชื่อมตัวประสาน นะ มันก็ถือว่ามีอันตรายอยู่แต่ปรากฏว่าการคงอยู่ของสถาบันกษัตริย์วันนี้เป็นอันตรายยิ่งกว่าใดๆทั้งสิ้นดีกว่าไม่มีอะไรเลย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อชาติเราศาสนาและสถาบันกษัตริย์อยู่ในสภาพงอนแง่นเลวร้ายเต็มที ทางเลือกเดียวสำหรับประเทศไทยทางออกเดียวสำหรับประเทศไทยคือการที่ประชาชนที่รู้ถึงปัญหาทั้งหมด รู้ถึงตัวสาต้นเหตุของความเลวร้ายทั้งหมด ซึ่งได้แก่พระราชอำนาจของกษัตริย์ที่อยู่เหนืออำนาจประชาชนและกลไกเครือข่ายของ ระบอบราชาธิปไตยซึ่งมีทหาร มีระบบอำมาตย์มีเนติบริกรแล้วมี นะทุนสามานทุนกินรวบที่อาศัยจังหวะของการที่ประเทศเป็นเผด็จการและเศรษฐกิจอ่อนแอนั้นคอยจะกินรวบประเทศอยู่นั้น นะครับเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด การแก้ จึงไม่มีทางเลือกใดนอกจากประชาชนจะต้องลุกขึ้นมา นำพาประเทศให้พ้นจากกลไกอำนาจเผด็จการนั่นคือเป่าความเลวร้ายชั่วร้ายและตัวบุคคล กลไกต่างๆของระบอบนี้ออกไปให้สิ้น ผมรอจังหวะนี้มานานจังหวะที่พี่น้องเข้าใจถึงความเลวร้ายทั้งหมดและวันนี้ก็มาย้ำให้เห็นว่าชาติศาสตร์กษัตริย์บนธงไตรรงค์ของเรานั้นถูกทำลายโดยคนที่เห็นแก่ตัวไม่กี่ตระกูล ถึงเวลาที่พี่น้องจะต้องลุกกันขึ้นมา รวมตัวกันประกาศให้รู้ว่าพลเมืองส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของประเทศ จะต้องมาช่วยกันพิทักษ์ พุทธศาสนาและสถาบันศาสนาไม่ว่าศาสนาอื่นด้วยจะต้องไม่เอาความขัดแย้งตรงนี้ นะครับกลายเป็นว่าพุทธคริสต์อิสลามพี่น้องเราต่างสีต่างเราถูกเขาแบ่งแยกแล้วก็ปกครอง นะครับ เพราะนั้นพวกเราจะต้องรู้เท่าทันแล้วจะต้องลุกกันขึ้นมาได้แล้วตาสว่างกันได้แล้ว พี่น้องลุกเต็มแผ่นดินนั่นแหละมันจึงจะเป็นที่มาของการ ล้มอำนาจเผด็จการที่มันครอบงำประเทศมายาวนานหลายสิบปี นะครับ วันนี้พี่น้องชาวพุทธ ได้ประกาศกันแล้ว ท่านที่ปวารณาตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชน พี่น้องก็มีหน้าที่จะต้องคอยสดับตรับฟังและประสานความร่วมมือกันในจังหวัดของท่าน พร้อมที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อพิทักษ์พระพุทธศาสนา ผมได้อ่าน คำแถลงการเมื่อกี้นั้นโดยที่ผมไม่มีส่วนร่วมในการ นะครับในการ ร่างใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่านในฐานะที่เป็นชาวพุทธคนหนึ่ง อ่านในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งที่รัก ทุกๆสถาบันในประเทศไทยอยากจะให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับแต่ในเมื่อสถาบันหลายสถาบันนั้นเป็นพิษเป็นภัยกับบ้านกับเมือง พี่น้องจะเป็นคนตัดสินว่าจะเอาใครไว้จะเอาสถาบันใดไว้แล้วจะสร้างกลไกของประเทศชาติในระบอบการปกครองแบบใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยสมบูรณ์ได้อย่างไรนะครับก็วันนี้ก็เป็นภารกิจของพี่น้องทุกท่านผมยืนเคียงข้างพี่น้อง ทุกสีทุกหมู่ทุกเหล่า รวมทั้งพี่น้องต่างศาสนามาช่วยกันสร้างประชาธิปไตย แล้วเราจะอยู่ร่วมกันบนกรอบบนกติกาซึ่งลดความขัดแย้ง แล้วก็สมานประโยชน์ให้พวกเรานั้น เป็นประชาชนเหมือนกันมีเสรีภาพมีความเสมอภาคมีความเป็นพี่เป็นน้องกัน นะครับ แล้วก็ เราก็จะนับถือในสิ่งที่เราเชื่อถือ ได้อย่างอิสระเสรีถ้าจำเป็นจะต้องมีการกระจายอำนาจการปกครองเพื่อให้พี่น้องอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ตามวิถีตามอัตลักษณ์ของตัวเองนั้นเราทำได้ ถ้าเราเป็น ระบอบประชาธิปไตยเราจะไม่ถูกแบ่งแยกหลอกล่อหลอกใช้และเป็นเครื่องมือให้เผด็จการนะครับครอบหัวเราโดยที่พวกเรามัวแต่มาทะเลาะกันนะครับพี่น้องต้องรู้เท่าทัน ฝากความรักและความปรารถนาดีไปยังพี่น้องในประเทศไทยทุกท่านและขอชื่นชม เครือข่ายชาวพุทธทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยที่ท่านได้กล้าลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องและพิทักษ์รักษาสถาบันศาสนาของพวกเรานะครับแล้วเราพบกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องครับโชคดีมีสุขทุกท่านสวัสดีครับ